สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสู้กับบอสซอมบี้ในด่าน Far Future กันนะครับ ไปเริ่มกันนะครับ เริ่มจากการแนะนำตัวละครก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ครับเลเซอร์บีนครับ มันคล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่ครับ มันสามารถ ยิงเลเซอร์ออกจากตาได้ครับ แล้วก็โบลเวอร์ครับ ตัวนี้มันจะเป่าพวกซอมบี้ที่มันลอยอยู่ให้ปลิวไปครับ แล้วก็ตัวนี้ซิตรอลครับ มันจะเป็น พืชที่จะชาร์จพลังงาน แล้วพอใช้พลังงานเต็ม หรือก็คือมันตัวกลมๆเนี่ยครับ มันก็จะปล่อยลูกบอลพลังงานออกไปครับ ต่อไป EMP ครับ ตัวนี้มันจะทำให้เครื่องจักรหยุดทำงานครับ แล้วก็ Infinite ครับ ตัวนี้จะเป็นกำแพงกั้นซอมบี้ครับ พอซอมบี้กินไปแล้ว มันก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ครับ ยกเว้นว่าจะโดนซอมบี้ยักษ์ทุบครับ แล้วตัวนี้ Magnifying Glass ตัวนี้มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการโจมตีซอมบี้นะครับ และตัวสุดท้ายครับ ไทเทอร์นิปครับ ตัวนี้มันจะสร้างหลุมที่มัน จะอธิบายยังไงเนี่ย หลุมที่มันพอพืชได้ใช้พลังงานพิเศษไปแล้วตัวอื่นก็จะได้ใช้ตามไปด้วยครับ ต่อมาดูฝั่งซอมบี้บ้างนะครับ เนื่องจากซอมบี้อนาคตธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะใส่กลวยครับ แล้วก็ใส่หมวกเหล็กบ้างครับ แบบนี้ไม่รู้มันจะเรียกว่ายังไง พูดว่าเป็นหมวกแล้วกันครับ แล้วตัวนี้คือซอมบี้ถือธงนะครับ มันจะมาตอนที่ซอมบี้ มันเรียกพวกลุมนะครับ นี่ก็ซอมบี้ถือธง แต่มันจะเป็นซอมบี้เรียกพวกลุมในด่านพิเศษอะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ เป็นซอมบี้เจ็ตครับ มันสามารถบินผ่านพืชไปได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะโดน โบลเวอร์ พัดปลิวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ซอมบี้เจ็ต แต่ว่ามันใส่ หมวกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่ามันสามารถอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นซอมบี้หุ่นยนต์ที่ มันไม่เรียกซอมบี้หุ่นยนต์เลยครับ มันจะเรียกว่าซอมบี้ที่ขี่หุ่นยนต์ ที่มันจะสร้างเป็นโล่ป้องกันครับ ตัวนี้ซอมบี้จิ๋วครับ ที่มันใส่ เป็นอุปกรณ์ คล้ายๆเครื่องบิน <laughs> ไม่ใช่เครื่องบิน แต่ช่างมันเถอะครับ ต่อไปตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ใส่ เป็นหุ่นยนต์กรวยครับ ตัวนี้ซอมบี้ตัวนี้มันจะ สามารถเรียก เป็นซอมบี้ บินได้ครับ เอามารอบๆตัวเองอะ ซึ่งตัวที่มันเรียกมาก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ ต่อไปตัวนี้ คือซอมบี้ที่อยู่ในเครื่องมือ ที่มันสามารถผลักพืชออกไปได้ครับ แล้วก็ซอมบี้ยักษ์ครับ ตัวนี้ จะพิเศษกว่าซอมบี้ยักษ์ทั่วไปตรงที่มันสามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วยครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ซอมบี้บอสที่เราจะมาสู้ด้วยเนี่ยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตอนลืมบอกไปตอนนี้ บอสเลือดลดไปเลือดลดลงไป1ขีดแล้วนะครับ ตอนนี้ลดไป2ขีดแล้วนะครับ เราไปเก็บพินาต้ากันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สู้กับบอสเสร็จแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ